สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปที่รักและคิดฮอดเหมือนเดิมพี่น้อง อ่ามาอีกแล้วมาพ่อพ่อพ่อใหญ่ตุยลุยอีสานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มากับเมนูแซ่บๆแซ่บๆพี่น้อง
ของแข็ง
อ่าเมนูแซ่บๆแซ่บๆแกงขี้เหล็กพี่น้องแกงขี้เหล็กใส่หนังนี่ หนังบ้านเฮาเป็นเมนูภาคอีสานบ้านเฮาให้ความนิยมดีอย่างดีเลยพี่น้องแซ่บแกงยามใดแซ่บยามนั้นใส่หนังหรือว่าใส่ภาพยนตร์นั่นแหละพี่น้องเอ๋ย
ขี้เหล็กอ่อนอ่อน
ขี้เหล็กอ่อนๆนี่พ่อใหญ่ตุยไปเก็บเอามาเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเราก็ปลาร้าบองนี่ล่ะควบคู่กันไปเราก็กับผักเนาะพี่น้องขาดพ่อใหญ่ตุยขาดบ่ได้คือต้องต้องมีผักแก้มน้ำนี่พี่น้องมาแซ่บ
เก็บเอง ข้าวเฮ้ย
หิว หิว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  หิวยังมามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันหาข้าวหาน้ำมากินกับพ่อใหญ่ตุยมื้อนี้ลงมือกันเลย มาข้าวก็กำลังฮ้อนๆแกงผักขี้เหล็กก็ฮ้อนๆเข้ากันพอดีพอดี เป็นเมนูอาหารตอนเที่ยง เอาเริ่มแรก สดน้ำก่อน อืม
แซ่บปะ เปื่อยปลาหนัง
อืม
ชิมก่อน
เออ พอดี
อืมพอดี
ขั้นนั้นขั้นเฮาเฮ็ดเปื่อยหลายมันบ่ได้ยำพี่น้อง
คำเขาคุยอ่ะ
อืม
อุ้ยขี้เหล็กอ่อนดีครับ
อืม ขี้เหล็กอ่อนๆพี่น้องเอ๋ย อืม
ใส่หัวหอม ขมอำลำ น้อย
ลูกโดด พ่อใหญ่ตุ๋ยมักอนุรักษ์ของเก่าตัวพี่น้อง แบบที่ว่าชอบอาหารแบบโบราณโบราณจังซี่ล่ะ
ๆ ลูกโดดด้วย
อืม อืม
สุดร้อน
อืม ปลาร้าบอง พ่อใหญ่ตุ๋ยเฮ็ดแล้วเฮ็ดบรรจุแบบนี้พี่น้อง เอาไปขาย อืม เสือคืนกรอบพี่พี่น้อง กินกับปลาร้าบอง
ก้อนหิน สดเอาข้างใหญ่ๆอ่อนๆ
มันว่าเขาเที่ยงกับเขาไหว้พุ่นน่ะพี่น้องเขาไหว้พ่อใหญ่ตุย พอดีแดดลมลมตกพี่น้องเอ้ยคำพอดีเลยกับบรรยากาศเลยใต้ห่มไม้ อืม
กินหนานี่มันจังแซ่บแกงผักขี้เหล็กเนาะคันหนามันหลายแท้ก็บ่อยากเด้
ยำหนัง
หายากยาก
ก็พักนักอ่านจองพี่น้อง คุยประแดกก่อน คุยปลาร้า แกงใส่ผักขาพี่น้อง อืม
ใส่ผักอีตู
ผักขา ก้างกับบ่หูดออก
อืมหูดอยู่
อาศัยว่ามาหูดกินอยู่พี่เลย <laughs> เอาเอาล้วน ก้างบ่ก้างก็กินบ่
กลางอ่อนเนี่ย
อืม
ใบตะไคร้ อืม ตะไคร้
เมนูนี่ยากเติบเด้พี่น้อง บ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ดกิน กว่าสิเอาหนังไปทุบไปเผาไฟมาทุบทุบเป็นตอนมาต้มอีก กว่าหนังสิเปื่อย เอามาแกงอีก หลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ย อืม ซึ่งลูกบวช มีแห้งบาปเลยพี่น้อง
เทียแรก ปีนี่กินเทียแรก แต่ว่าไปเก็บเอาเอง
ครับเริ่มตั้งแต่เอ้าต้มผักขี้เหล็กเวลาเก็บมาแล้ว <laughs> ต้มจนกว่าเขาจะจืด ยากเป็นเนื้อกะเฮ็ดเด้อพ่อใหญ่ตุ้ย อนุรักษ์ไว้พี่น้อง สืบทอดตำตำนานอีสานเฮา อาหารอีสาน
กินผักกระเฉดป่ะ
อืม ใส่ปลาขา อืม กว่าสิได้เข้าบ้านพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ตุ้ยหิวข้าวพอแห้ง จักไปไสต่อไปไสไปธุระ ที่รถขับรถเมื่อเมื่อก็จะเข้ามากินข้าว
มาบดมือดอก <laughs> เดินไปตลาดนี่ล่ะ มันยังหาซื้อของ
อืม เครื่องบิน
อุ้ย ฝนบ่ตกมันละฮ้อนพี่น้องเอ้ยเอา
อากาศเอา ตาฝนตกตกมาแห้งจากเทื่อหนึ่งพี่น้องอากาศก็เปลี่ยนแปลงก็จะเย็นอยู่ ตอนนี้เอาเอา อือหือ แม่โดด
อืม
กินลูก คันลูกโดดก็สิน้อยกว่านี้อันนี้แม่โดด
แซ่บค่ะ
อืม ปลาร้าสับ อืม อันนี้กรอบเว้ย นี่นี่
อืมสุดโดดเผ็ดก็เด้อ
อืม อืม เอาเม็ดมันออกจากน้อยกันพี่น้อง อืม อืมเอาครับ
อืมเข้าไปได้
มีแต่แนวห่อน
เหี่ยแตกเหี่ยแตนเลย
ๆปลาขา อืม เครื่องบินบินผ่านดูดูพี่น้องหมองพ่อใหญ่ตุ๋ยอยู่
อืม
เป็นไง
ลูกโดดก็เป็น
รถเอา
เรื่องห่อนเห็นไหมทั้งสดมันก็เผ็ดมันก็ห่อนป้อม
อืม
มันจะแกงแล้วมันก็เลยห่อน
เออ อืม อืม
อืมรอบมากก็เย็นเลย
อืม
ว้ายเผ็ด ข้าวก็ห่อน
อืม ผักขี้เหล็กพี่น้องโดนๆกินก็แซ่บอยู่ แต่ว่าผักขี้เหล็กนี่ต้องไปไปเก็บเองเด้พี่น้อง กันไปซื้อหมู่อั่นเพิ่นต้มมานี่บ่แซ่บเด้มื้อนั้น
แจ้
อยู่ตลาด ต้มมาขายเพิ่นต้มมาขายพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ตุ๋ยไปซื้อมาต้มมาเฮ็ดแกง ได้เอามีดสับเอา มันก็เจ้าบ่เก็บเลยเขาเจ้าเอาแนวไปกวดเอาไต้โฮมมือใดบุ่น
ว้ายเผ็ดฮ้อน สุดของ
อีกคำหนึ่งก่อน เดี๋ยวคลิปสิยาวพี่น้องเอ้ย
หนัง หนังปุดๆเด้อ อืม อิ่มแล้ว
คำสุดท้าย โอเค ปิดกล้องเขา แซ่บครับพี่น้องแซ่บ
แซ่บคือเก่า กินแซ่บคือเก่าอยู่ว่าเป็นอัน น้องเอ้ยแซ่บหลาย
อ้าวพี่น้องสำหรับคลิปคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เด้อพี่น้องแกงขี้เหล็กใส่หนัง หรือว่าใส่ภาพยนตร์โคนั่นเองพี่น้องก็แซ่บแซ่บแซ่บๆครับพี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งไปหามาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถึงแม้ว่าสิหลายขั้นตอนแต่ว่ามันคุ้มนี่พี่น้องคุ้มค่ากับการกระทำการเฮ็ดเฮาแซ่บมากๆพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่ตุยลุยอีสานคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับคลิปคลิปนี้ก็เอาไว้คลิปหน้าพี่น้องคลิปหน้า พ้อกันไหมสำหรับคลิปนี้ว่าพ่อใหญ่ตุ๋ยขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม